ร้านเจ๊เพ็ญพันธุ์ไม้พี่น้องจ้าเส้นทางมุกดาหารดอนตาลเด้อพี่น้องเด้อก่อนจะถึงนี่ละจ้ะก่อนจะถึงทางขึ้นอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะจ๊ะ ขายหมดทุกอย่างนะจ๊ะหมดทุกอย่างค่ะนี่ค่ะมีครบหมดเลยจ้ะตอนนี้กำลังมีลูกค้านะคะลูกค้ากำลังมาซื้อดอกไม้ซื้อต้นไม้นะจ๊ะเจ๊ฝากอะ มาหาอ่านรีวิวนะคะเนาะนี่นะคะ สวัสดีค่ะเอ้าเมื่อกี้ก็คือเห็นจอดอยู่หันเนาะแม่นบอกหรือว่าคนละขั้นบ่ <laughs> นี่ละค่ะนี่ละค่ะ เจ้าของร้านนะคะเจ๊เพนคนสวยค่ะนี่ละค่ะผ่านไปผ่านมาเนาะค่ะเนาะเส้นทางผู้ว่าเธอแวะเพิ่นใดเด้อค่ะคนงามๆนี่ละจ้ะงามคือกับคนรีวิวนี่ละคนรีวิวก็งามเด้อค่ะเนาะ เพิ่นให้ถ่ายอยู่บ่ถ่ายได้ใช่ไหมคะออก YouTube นะคะลง YouTube ค่ะอันนี้นะคะ
สนับสนุน
<laughs> นี่ก็มาซื้อดอกไม้ค่ะนี่ค่ะคนนี้ก็จะมาเอาดอกไม้เหมือนกันนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะจะฝากมาซื้อดอกไม้ร้านเพิ่นนะคะจะเอาไปทำบุญนะคะนี่แหละค่ะฝากที่ตันนะเด้อค่ะเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่านะคะว่าวนัวหัวมวนจ้า YouTube เด้อเจเด้อข้าอยากเห็นอยู่ YouTube เด้อจ้าเด้อ เจเพ่นขายพันใหม่นะจ๊ะถนนมุกดาหารดอนตาลนะจ๊ะพิกัดเนาะก่อนจะถึงอุทยานแห่งชาติภูผาเทิบนะคะ นี่แหละค่ะ พี่น้องจ้ามื้อนี้มาอีกแล้วจ้ามาหาซื้อดอกไม้ <laughs> ไปโอ้ซื้อดอกไม้ไปหาเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้องจ้านะคะซอยเบิดทุกร้านนั่นแหละจ้าซอยกันพี่น้องฟ้องไปนะคะพูดสิหาหมองนางรีวิวจ้ะ อันนี้สิเอาต้นดาวเรืองจ้ะเพื่อนบอกว่าอันนี้ ต้นละ20 บาทจ้าอันนี้ก็คือ
มันสิลดอยู่
อันนี้คือแบบว่าเป็นดอกนิดๆเพื่อหอดอันตุ๊จีนนะคะมันก็จะออกดอกแน่นะคะเพราะว่าเขาซื้อแล้วอีกร้านนึงนะคะร้านคุณยายซื้อแล้วเป็นออกดอกก็ต้องเอาดอกจูมน้ำให้มันคู่กันไปนะคะดอกจูมกับดอกบานนะคะมันก็ต้องของคู่กันนะคะอันหนึ่งจูมอันหนึ่งบานนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องผู้ชายแก่กว่าเราถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องผู้หญิงก็ยังสวยอยู่นะคะ
ป้าจ๋าออกมาเอาดอกไม้ซอยแน่อยู่ร้านดอกไม้นี่
อันนี้แหละค่ะ อันนี้เอา 200จ้ะแม่ค่ะจ้าเอา200 บาทเด้อจ้ะเด้ออันนี้ต้นละ20ไหมบ่คะต้นละ20 บาทจ้ะเจ๊ฟ้าสิไปเฮ็ดบุญจ้ะซื้
ดอกไม้ที่เขาวัดนี่แล้วมาเอาซอย
อดอกไม้ไปเฮ็ดวัดไปประดับประดาอยู่ในวัดนะคะเพราะว่าเพิ่น นะคะเพิ่นเทพื้นวัดแล้วก็เลยสิไปประดับประดาวัดนะจ๊ะก็เลยซื้อ200 บาทนะจ๊ะ นะคะอันนี้นะนี่มื้อนี้เจ๊ฟ้ามาร้านนะคะ เจ๊เพนพันไม้นะคะนี่ค่ะเจ้าของร้านค่ะ
เอาบอกว่าเด็กได้ยินเสียงดอกตุ้มดอกบ้านแม่นอันตุ้มเลย
ฮะ เจ๊ฟ้าจะเอาดอกจูมกับดอกบานดอกบานเจ๊ฟ้าซื้อแล้วมาร้านนี่สิเอาดอกจูมค่ะเพราะว่ามันต้องของคู่กันได้จูมกับบานนะคะคนแก่กับคนสาวต้องคู่กันไปนะคะพี่น้องจ๊ะค่ะนี่ค่ะเจ้าของร้านจ้าเจ้าของร้านกับอันนะผู้รีวิวกันซ้ำกันได้หุ่นกันนะ <laughs> นี่แหละจ้ามาซื้อดอกไม้นะจ้าพี่น้องจ้า
โอ้ยค่ะสวยบางแน่บางคนต้องคอยแน่
นะคะ เห็นว่าค่ะนี่แหละค่ะ
ดอกไม้นั่นน่ะ
ร้านเจ๊เพ็ญพันไม้นะคะ
ดอกไม้นั่นน่ะ สวยๆน่ะ
นี่แหละค่ะโอ้โหแดด นี่แหละจ้าซื้อดอกไม้
สวย
รีวิวบ่จ้าแต่ว่ามื้อนี้เอาดอกดาวเรืองเอา 200 บาทจ้าเจ๊จ้าเอา200บาทนะคะ
สวัสดีมาถ่าย
มาเพื่อกระทายรูปบ่ผู้เมื่อ เจ้าของร้านก็ลักถ่ายรูป
โอ้ยมาถ่ายหัวตอนแก้วเมื่อ
บ่ มื้อนี้บ่ได้อยู่บ้านเด้อพี่น้องมาหาเลาะซื้อดอกไม้ไปเฮ็ดบุญจ้ะพี่น้องจ้าฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งกด Subscribe ให้กับเจ๊ฟ้าสรรหามาเล่าเด้อจ้ะมื้อนี้ก็มาหาเราตามต้นดอกต้นไม้ตามร้านค้านะคะ
ให้เพิ่นยางออกมาก่อนนะ จะมาออกมา
พี่น้องจ้าพอดีเจ๊ฟ้าสิเฮ็ดบุญซื้อดอกไม้อยู่จ้าพอดีมาเจอนะคะโอ้ยคนใจดีใจดีจ้ะเอาดอกไม้ไปส่งอยู่วัดเลยจ้ะอันนี้ถือว่าท่านนายกป่าไร่ใช่ไหมคะโอ้ยขอบคุณนะคะเดินไปกับอันนี้ปนาก็ได้จะไปกับนายกนี่นะคะขอบคุณมากเด้อท่านนายกจ้าให้ค่ะให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานไปเรื่อยๆเด้อจ้าเด้อเดี๋ยวมาสมทบทำบุญซอยกับเจฟ้าสรรหามาเราว่าวนัวหัวมวนนะคะเนาะYouTube
ท่านนายกอะไร อาจารย์สิไปยังไงขอยสิลูก
นะคะเจฟ้าสรรหามาเล่าค่ะ
ถ้าบอกกับผัวเจ้า เอาแล้ว
มาถึงและจ้าดอกไม้ว่าถึงและจ้าพี่น้องจ้า
มาถึงแล้วค่ะ
นี่แหละค่ะจะว่ามาประดับตกแต่งอยู่ตรงนี้ละค่ะจัดอยู่ตรงนี้ละค่ะอยู่ที่วัดโพสีแดงนะคะอยู่ตำบลนาซีนวลนี่ละจ้าแม่บอก
แม่นจ้าวัดโพธิ์แดงจ้ะ
วัดโพสีแดงน้องบริขาวัดถึงนะ
บนละวัด
ลืมมาซื้อวัดค่ะ
ยาดักวัดมือยา
ลืมซื้อวัดนะคะอุ้ยขออภัยหลายๆจ้าโอ้ยขอบคุณนะคะท่านนายก
ท่านนายก
ท่านนายกอบตป่าไร่นะคะมาเจอเจฟ้าสรรหามาเราก็เจเตือนต่อก็เลยมาส่งขอบคุณหลายๆค่ะมีน้ำจิตน้ำใจนะคะทำบุญร่วมกันนะคะแสดงว่าตะกี้เฮาได้พบได้พ้อกันเนาะ
ผมมักอยู่แล้วเรื่องวัดว่า
ค่ะ เดินทางสายบุญนะคะมาสายบุญค่ะอันนี้เดี๋ยวจะจัดจะตกจะแต่งคอยตกคอยแต่งกันนะคะเนาะคอยประดับกระดาษนะคะอันนี้ก็คือนะคะเป็นอย่างที่เอาดอกเราเรื่องจะเอาดอกเราเรื่องเบื้องคือเนื่องจากว่าอยากจะให้มันหงมันเฮืองอยากจะให้มันเหลืองอารามอยากจะให้สวยงามบานตาไปในภายภาคหน้านะคะจะได้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะอันนี้ก็คือวันนี้ได้อิ่มบุญอิ่มแดดด้วยนะคะเพราะว่าแสงแดดจัดจ้าซะเหลือเกินค่ะอันนี้ก็ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางสายบุญกับเราถึงแม้ว่าจะบุญไม่เยอะบุญไม่มากนะคะแต่ก็
เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวไปแน่
นะคะ
ถ้ารถอยู่พูดเนาะ
ถือว่านะคะได้บุญนะคะอันนี้ขอบคุณนะคะท่านนายกขอบคุณค่ะใส่มือเดียวค่ะท่านนายกมาส่งค่ะ
มั่วมันคือแล้ว ขอบคุณค่ะ
อันนี้นะคะเดี๋ยวเราก็ จะประดับประดานะคะ เดี๋ยวประดับประดาต่อไปนะคะเนาะอันนี้นะคะ เราได้มาทำบุญตรงนี้นะคะ ก็ถือว่านะคะได้บุญร่วมกันนะคะขอบคุณผู้ร่วมนำทางมาด้วยนะคะ วันนี้เจฝ่าสรรหามาเรากับได้มาสมทบอยู่ที่วัดโพธิ์สีแดงค่ะพี่น้องจ๋า